ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพร้อมกับ ลูกหมีตัวน้อยกับ nicole kidman หรือนิโคคิดมากนะคะ คือบางครั้งก็งงว่าตัวเองชื่ออะไร เคยไหมคะที่แบบ คือเวลาเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษนี่แบบดูดีจัง แต่พอเพื่อนเรียกไม่หัน <laughs> คือลืมชื่อตัวเองค่ะ คือเหมือนกับว่านิโคนิโคใครอ่ะนิโคเขาเรียกใครอ๋อเรียกฉันลืม พอเรียกแล้วไม่หันอีกเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีกันบ้างนะคะลืมๆตอนที่สมัยอยู่แคนาดาเพื่อนเรียกก็ลืมอย่างนะว่าตัวเองชื่อนิโคจริงๆชื่อ เป็นบุญเติบค่ะแบบว่าโคกอีเกิ้ง <laughs> อะไรอย่างนี้ค่ะวันนี้เราก็มาเจอกับก๊อตจี ก๊อตจีอันนี้คือหมาของเจ๊เองที่เอามาจากแคนาดาเลย ขึ้นเครื่องอ่ะโอเควันนี้จะมาคุยเรื่องประสบการณ์ของหมาการที่จะเอาหมามาจากต่างประเทศเอามายังไงใช่ไหมคะ คือ หมาถ้าจะเอาหมาเนี่ยซึ่งอันนี้ตัวเล็กมากจะบอกเลยว่าห้าม เอาหมาไปไว้ตกโหลดไปตรงใต้ท้องเครื่อง เพราะมันตายได้ตายหลายคนแล้วนะตายแบบว่าย่างสดเลยอยู่ในนั้นเลยพอออกมาแบบนะอย่าไปเชื่อเขาคือมันก็เสี่ยงมีคนหมามันรอดมันก็มีแต่ก็มีตายไงหมาเจ๊ก็เลยจะไม่เอาหมาเนี่ยไปไว้ตรงข้างใต้เด็ดขาดดังนั้นเราก็ต้องเอาไว้กับเราทีนี้จะทำยังไงคะ ก็ต้องแบบว่าดูว่าสายการบินไหนรับบ้างนั่นก็มีแค่สายการบินที่รักหมาที่ให้หมาอยู่ในเคบินกับเราแต่ต้องเฉพาะชั้นประหยัด ขัดสนเท่านั้นโอเคก็คือสายการบินของที่ผ่านไปทางยุโรปดังนั้นเจ๊ก็จะต้องบินไปเปลี่ยนเครื่องทางยุโรปเท่านั้นเพราะว่าสายการบินที่จะเปลี่ยนเครื่องทางเอเชียอะไรเอ่ยเนี่ยเขาไม่รับเลย คือทางเอเชียนี่กินหมา <laughs> ไม่แบบว่ารักหมาเหมือนกับฝรั่งอะไรอย่างนี้แล้วพอเสร็จก็ถึงเอากระจิมาได้แต่ก็ต้องวางไว้ตรงเท้าเท่านั้นแล้วกรงที่มันขนาดที่มันบอกนะเล็กมากเธอ นี่สาบานได้ว่านี่กรงหมาหรือคอคอดกะหรือยังไงหรือสตาร์ฟหมาไว้ซึ่งสุดท้ายก็เลยได้เป็นยังไงรู้ไหมซื้อสภาพเป็นแบบตะข่ายอะที่แบบว่าจับเอาหมาใส่เข้าไปในนั้น แล้วแบบว่าเหมือนกับว่าเขาบอกว่ามันเล็กมากก็เลยแบบได้ขนาดตัวมันจะได้ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้ก็ต้องอยู่แค่ตรงนั้นเท่านั้นเองนะจ๊ะกูกูแล้วเสร็จแล้วก็จิก็มาถึงเมืองไทยซึ่งพอเข้ามาเขาก็ต้องมีการสแกน คือแบบว่ามันจะมีชิปฝังอยู่ในนี้คือฝังอยู่ในนี้ ทีนี้คืองงว่าเวลามาถึงเขาจะมีเครื่องสแกนดูว่าเลขเนี่ยคือก็จิจะหนูกลายเป็นโคลนนิ่งไปแล้วนะจ๊ะเป็นเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์ นะคะเป็นหุ่นยนต์บอกว่ามีหมายเลขด้วยนะเป็นเหมือนนชหญิงอะไรเงี้ยนักโทษหญิงอะไรเงี้ยเธอจะมีแบบว่าวิบากกรรมจะมีเลขติดก็จะสแกนว่าเลขเดียวกับที่เรา เอาเข้ามาไหมอะไรอย่างงี้เราก็งงว่าเอ๊ะทำไมต้องสแกนเยอะวะขนาดนั้นว่าทำไมเมืองไทยก็ในเมื่อเมืองไทยก็ไม่ได้สะอาดเลือดเลอปานได้รับองค์การอนามัยโลกอะไรขนาดนั้น ก็เลยคุยกันว่าสงสัยเป็นเพราะว่าข้างในก็มีข้างในเมืองไทยก็เชื้อเยอะอยู่แล้วพวกหมา สกปรกเยอะอยู่แล้วเขาไม่อยากรับเชื้อมาเยอะกว่านี้ <laughs> เราก็คิดให้มันขำๆไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละสุดท้ายก็ถึงเอาก็จีมาได้เลยและจะบอกว่าค่าเครื่องบินนั้นค่าเครื่องบินก็จะเป็นยังไงดีรู้สึกว่าจะ ค่าเครื่องบินจะน่าจะประมาณ500เหรียญได้นะประมาณเนี้ย มันก็ไม่ได้ก็บอกว่าคือพอโอเคพอหอมปากหอมคอแต่แน่นอนว่าคือตอนที่อยู่ในเครื่องบินเนี่ยนางก็จะอยู่ข้างแต่ข้างท้ายเราตรงเท้าเราเท้าข้าวห้ามเอาออกมาจากกรง ห้ามอุ้มขึ้นมาเล่น ตรงนี้ฉันประหยัดประเดี๋ยวรบกวนความหรูหรามาห้าวนี่ฉัน business class ของเขาหรือ first class ใช่ไหมคะก็ต้องแอบค่ะ แอบเอานางเข้าไปเล่นอยู่ในห้องน้ำแอบเข้าไปในห้องน้ำแล้วจุกกุกกุกกุกดูสิคือน่ารักน่ารักไหมจุกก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 ุกอันนี้ก็เลยบอกว่าก็เลยเอามาได้เลยแต่แรกๆมาใหม่ๆก็ยังกลัวว่านางจะตายหรือเปล่าก็ไม่โอเคก็โอเคนางอยู่โอเคอยู่ใช่ไหมก็จีไปอยู่ ถ้าพูดคำนี้นางจะแบบไปอยู่ ไปเยอะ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 ไปเข้าใจไหมไป อ้าว <laughs> ก็จีช่วยแม่ทำมาหากินหน่อยสิลูกโอเคแล้ววันหลังก็ค่อยมาคุยกันใหม่นะคะพวกเราก็จีค่ะบ๊ายบาย